มาพูดว่า
หึ
นั่นดิมันมีเยอะแถวนี้เห็นบ่ จักกับไผน่ะ
จัก <laughs> หยอกลูกลายนะอันนี้โอ้ย
เอาหยอกลูกชาวคนกันได้นี่แล้ว
มานี่ลูกมานี่
ใจ
มานี่มานี่ หยอกลูกลายนะอันนี้
เออ
มาน้องใส่ไม้พี่น้องเลย กับสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เศร้าเป็นเฮาแล้วบ่เจ้าเดี๋ยวนี้ เศร้าเลย
ยายไปถ่าย
กินข้าวบ่กินนี่แหละ สบายดีก็เอ้ย
สวัสดี
กินข้าวกับหยัง
กับกิน
หืม
กิน
กับสิ้น สิ้นหยัง
กินฮะ
ฮะ
กิน จำเอ็น
เชื่อบ่ โอ้ยเครียดปากกันนั่นเป็นจังได ฮะ หลายไผนี่นะ อาจอเจ้าบ่ เออ กับซีนติลุได้อะไรลำหน้านะ
ยัง
ฮะ
บ่มีหน้า
บ่ว้าวฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนคืนนี่
บ่มีรถ
รถ ฮะ
มีน้ำมีรถเลย
รถไปไส
เลยบ่มี
อ้าวรถพ่อเฒ่าเจ้าได้ซะ
แล้วบ่หาย
เห็นเนาะ มาปีนี้ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วว่าเอาซื้อยัง เหียดเลยบ่จักแคมมัน ฮะ แล้วว่าซื้อยัง
บ่ บ่หยังว่า
ว่าหยังเกาะ
บ่จิต
บ่จิต
บ่
โอ้อันนั้นได้ซะอันนั้นได้พอตุ้ยๆนะ
บ่ดี
บ่ดีเออบ่ดีประจำได้เนาะอันบ่าวนั่นได้ซะ
บ่ฮู้
จักอยู่บ่
บ่ฮู้
จำบ่ได้บ่
ยังบ่ได้เบิ่งหน้าเรา
ยังบ่ได้เบิ่งหน้าเราอยู่ ยังเฮ็ดลิ้นนะนี่เจ้าบ่เจ็บปากบ่ ฮะ ยังอมเข่าอยู่แต่เบิ่งเนาะ เจ้าจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
10 ปี
10 ปี เห็นบ่เนาะ เอออ๋อบ่น้อยนั่นก็จนใหญ่มาบัดนี้เนาะ
หมอน้อย
หมอนี่ เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีแวะมาทางนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ก็เลยมาเยี่ยมมายามทั้งน้องสายไหมพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบัดนี้ก็โตเป็นอัน ใจเติบเลยยืดโครงห่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อหาเขียวเหียนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งอะเขียว <laughs> เออ อ่า ยังไง อันนี้หมาจะบ่อยล่ะ
อืม
คือกันแท้ๆฮะ
จะสื่อไง จะสื่อไง
ค่อยซื้อหยังนั่นบ่ ซื้อหยังก็เนาะ เจ้าจำบ่ได้ได้บ่ เจ้าจำภายในได้
จำสบายดี
บ่ดีบ่เตียง แต่ก็ยังอมเข่าคือเก่าอยู่เนาะ เออพอเขียวทั้งเมียงเขียวทั้งแห้งกันแล้วมาอมเข่าอะไร
อืมโคมา
แล้วบ่าวชื่อ บ่าวยาว
อืม
ขาดลาดเด้อ
<laughs> บอกเงา
บ่าวยาวจำได้อยู่บ่ จำได้อยู่เนาะ
ถ้าซื้อรถจักรมาให้เจ้าซะ
บ่บุญบ่มาบ่
บ่บุญเนาะ บ่บุญ
บ่แม่นข่อยเด้
บ่บุญคือบ่มา
บ่าวบุญจักบ่บ่าวบุญ
รู้จัก
บ่าวจันได้จักบ่
บ่จันเออจัดบ่จัน บ่จัน
แล้วก็บ่าวหยัง
บ่บ่
หันหน้ามาดีที่บ่าวน่ะ
บ่เตียง
เตียง หันหน้ามาหาบ่าวดีนะ มาดี เออไอ้ข้างนอกไม่หยังหรอก เจ้าเฮ็ดหยังของมื้อนี้เจ้าเฮ็ดหยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข่า
เข้าโรงเรียนปหยังแล้ว
ปสอง
ปสองแล้วบ่ อ่านออกแล้วบ่
เอายัง
อ่านหนังสือออกแล้วบ่ ออกว่าจั่งใด
ออกปสอง
บ่าวดีนี่เขียนได้ใดบ่าวดีนี่
บอลี บอลี บันโคกใหญ่
บ่แม่นเขียนหนังสือน่ะเขียนได้ใด
กอไก่ขอไข่
กอไก่ขอไข่บ่าวดีนะ โอ้ยปสองบ่จักหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ย เขียนว่าบ่าวดีนี่ เขียนได้ใด
หก
โอ้โหครับโอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกับจามเอ็นติล่ะเออ
ลออิงลี
อยากมืดนะพี่น้องเนาะ อยากจะทอนแสงมันอยากมืด ปา
บ่ลี
เตะ ไม่บาลี่นี่ตุ้ยๆนี่เนาะจำได้อยู่แล้วว่ะ จ๊ะนะ
พอแล้ว
เอาไว้เด้อเอาไว้ เฮ็ดเนื้อ
มา
เฮ็ดเบิ่ง
พอแล้วบ่ยาว
ตะกี้น้องเพิ่นอยู่ไกลโพดกินนี่จะเพิ่นเช็ดหน้าได้ได
มาพูดว่า
มามันจะง่ายบ่
พูดว่า เกิน เออ
โอ้ยบักพร้าวจะบ่ได้เปลี่ยนบ่ปีนี้ บ่มีเนาะ กายนี่พร้าวเราเต็มอยู่พี่น้องกันเนาะ เดินโดยพี่น้องเอ้ย เป็นเศร้าได้เห่านะ
แล้วก็สูงแฮะ
ฮะ
แล้วก็สูง
เอาบ่ยาวดิ กินบ่ขนม มีอยู่ขนมถุงหนึงเอาขนมให้น้องสายไหมก่อนพี่น้องกันเนาะ อืม เออ ใช้ขนมข่อย เอาแกะสู่ร้านกินแน่
ฮะก็แค่ชูรานกิน
อ่า
เว้ยเนาะ
ก็ทงน้อยแฮะ กินว่าเองนะ
เนาะ แม่นความเจ้าเนาะใช่ไหม
ถุงน้อยเอามา
กินลายแท้ตัวนี้น้อยหนึ่งจ้ะ
อืม
คนกินเก่งเนาะ
เออ
คนกินเก่งว่าซั่นนะ
อืม
แซ่บบ่
เออแซ่บมันแน่เนาะ
อืม
เนาะ ไปโรงเรียนมื้อหนึ่ง ใช้เงินเท่าไหร่
1,000
1,000มีได้ซื้ออยู่บ่อยู่โรงเรียนกะ
มี
ซื้อกินหยัง
เจอขนม
พันกีบ
พันกีบ โอ้ เอาน้ำใหม่มาให้เลย จักแม่นบ่แม่นเบ้าไปซื้อ
เอารัดก่อนบ่
บ่รัดก่อนเด้ให้เราอาย <laughs> น้ำไม้ยังไงนะ
โอ้ขอบใจมาต้มบ่นี่ไง
บ่แม่นน้ำไม้ยัง
ขอบใจอะไร
<laughs> สุกบ่
กินเลย
ปอกปอกปอกกินเลยกินเลย
อื
อ
ม
แล้วก็ต้มจ้ำแจ่วแหละ
ืม มีบ่มีเจียว
ไม่ไพ่ไปหานี่ล่ะ
พอเฮา
พอจะไปหา เจ้าหาบ่เป็นบ่ท่ะ
อืม
ถ้าเป็น
เนี่ย
หวานบ่
เค็มๆนวดใส่เกลือ
อ๋อเกลือ ตามก็ตามหุ่งเนาะ
อืม อืม
แช่อยู่บ่น้ำไม้อย่างนั่งมื้อนั้นนะ
หวานครับกัน
หวานนั่นน้อยขาวเด้
อืม มันหวานนัวๆเลยว่ะยาว
เราใส่เป็นนัวเด้
ทักอยู่ให้กินเอาคอยบอกคือแซ่บแซ่บหน่อไม้แบบ หน่อไม้ใหญ่ๆบ่ต้องสิแซ่บก็แซ่บมันน่ะ
แม่นแม่นน้ำไม้ไผ่ขาวนั่นนะ
อืม โอเค คักอยู่คักอยู่
คักอยู่
หิวเลยมันกว่า
หิว
มากับบ่ตูมันนั่นก็ใส่ต่ำตับ
ใส่ยัง
กินขนมมันละ
เออมึงหาไข่ซิมึงเนี่ย
เป็นหิวเด้
น้ำไม้นะบ่น้ำไม้ น้ำไม้
เอาจะมาปอกกันได้มันจะจับกล้องให้มั้ย
บ่บ่บ่ให้เจ้าดินให้
มา
แน่เออ
บ่ขี้เกียจกันหรอวะ
น้ำไม้บงเลยเนาะ
เอานางเนาะ
รังเกียจซื่อๆมามาพอละ อืมยังมันฮ้อนเลยเนาะ
เยี่ยมสะอาดทำมือข่อยกู
อืมฮ้อนอืมอืม
แซ่บนี่นะ จำแจวนี่ชุดแล้วจำแจวนี่
อืม ใส่เกลือ
ไผ่น่ะ
จะ
บ่ฮู้จัก
มันใหญ่เนาะยักปีได้ ยักปีได้ลงใหม่ปีนี้ อืม มาไม่ได้สูงเนาะ สูงไง คือพ่อเนาะ
9 ปีละ
อืม เอาไป อืมผักเนาะไม่อะ กินกับตำกินกับตำหุ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บอืม จำแจ่วคักบ่ แซ่บแล้วนี่
อืม
นัวไปเนี้ย
มา อืมครับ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  ยามนี่ก็ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่จ๊ะ
ผัก
พักบ่
คักแล้วเดือน9พุ่นเพิ่นอันนี้นะ
อืม เดือนเก้าแล้วเพิ่นเปิดเทอมเนาะ
แม่นแม่น
ปิดเทอมเลยเดือนหกบ่
จังเข่าพละ
แม่นบอกว่าข้อยก็บ่ค่อยจื้อเลย
ลืมแล้วบ่
ยามใดเพิ่นเข้านะ
เกี่ยวข้าวแล้วพละ
เกี่ยวข้าวแล้วเนาะอืม
บ่นะบ่ฮอดเกี่ยว
ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ
บ่นะลำให้ลำหน้าแล้วนี่ได้
ช่วงข้าวงามๆนี่บ่
แม่นเจ้าจำบ่ได้บ่ได้กี้น่ะ
โอ้มันหลายปีเลย
จุมเฮาวันเข้าได้กี้น่ะก็ เที่ยวมาให้มาหน้าเด้ เที่ยวเอาเด้
แม่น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  ไอ้ฮิวบุรินี่
คือ ไปอีกบ่ ขนมบ่ดีดอกพี่น้อง อยู่ในรถนะ อืม มักอมข้าวโอเคไหม อมข้าวเขียวแห้งอันเขียวเหี่ยนเนาะ อืม
มัว
<laughs> บ่ได้เห็นถึงเนาะโผล่เฮือนบ่เตียงเนาะ
อืม
ถึงนะ
ขับรถไปฮอดปากเซ
อันนี้
อืม
ไผ
พอแล้ว
บ่ขับไปยังน่ะ
ไปเยี่ยมไปที่อยากลืมนะไปยังก่อนนะ
เยี่ยมเยี่ยมยาก
อืม
ไปกับไผ
บ่ว่าบ่ตกข่าว
เออ
จะหึงแล้ว
ไปกับไผน่ะ
แต่ก็พอแล้วขับรถจักรไป
น้องสมัยนี่ไปน่ะ
แม่น
เออ
ตอนนั้นมาไปห้านบ่เตียงหั่นเด้เจ้า
อันละมาเวน่ะแม่นบ่
อืม
ข้อยก็บ่ได้เบิ่ง อืม ฟังบ่เมื่อยบ่โทรบ่เนาะ มื้อหนึ่งนี่ฮอดบ่
โอ้มันก็ฮอดแหล้วผม
ไปเช้าติ
แต่ว่าคันแล้วแต่เราจอด
คือ
แล้วแต่เราจอดติว่าหยัง
ไปเฮาจอดพักเนาะ
แม่นเราจอดพักอยู่ไส
อืม
นั่นนู่นนี่หั้น
อืมอืม
เราได้ไปหาน้องน้ำเพชรบ่
บ่ ตอนนั้นสามโมกเราไปอันขึ้นไป เซโปนก็3 ชั่วโมงเหรอ
อืม
รู้จักกันได้ <coughs> ถ้าว่าเอาคักก็ บ่แบบบ่พักบ่นั่งพักหยังเลยก็ห่วยแล้วอะ2 ชั่วโมงกว่าๆนี่นะก็เบิ่นแต่แบบ
แต่ว่าเราสิไหวบ่เราก็ค่อยไป
แต่มันหักเมื่อยเหรอวะ
แม่น
สาวหมกรอเจ็บปวดก้นห้อยเหรอ
ทอด
อืม
มันเจ็บเบิดก้นนี่เหรอ
เมื่อยหั้นแหล้วคือว่า
แม่น มันไปได้อยู่แต่มันเมื่อยมันระยะทางมันไปอะเนาะ อันนั้นบ่ได้มาพ้อเถิงเนาะ
แซ่บเอากินทำไมนะกินทำไมคนกัน
พ่อใหญ่ลำหน้า <laughs> กิน
หิวคือกันเจ้ากันเนาะ
บ่เห็นเขากินแต่อยากแหละ แต่เบิ่งนะฮู้อยู่ เนาะ เรากำลังเห็นนึ่งข้าวไว้ เอาลายดีบ่ทำไม อื
แกงหน่อไม้ชูลูกกินแรง
ม
จะมาเฮ็ดบวก
อืม อืม
จะซื้อบ่เฮ็ดปวก
ใช้เห็ดปวกนะ
มีเห็ดปวกบ่
มีบ่เดี๋ยวนี้
มี
เห็ดปวกอ่ะบ่ โอ้
ว่าไปเลย
โอ้ ย บ่มั่วดีน้องสายไหมเลย
มีคนมากวนบ้านเจ้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มี
ไผมากวน
ใครมา
ไผกวน
ตอนนั้นว่ามีคนมากวน
ก็มีแล้ว
ย่าแล้วบ่
ยาละบ่
โดย
อืม ตกลงนี่
มันบ่แม่นเอามาผ่าแล้วเปล่าแล้วต้องมากินเองอันนี้
เออ ตกลงเนี่ยมาผากไผนี่
มากินเอง
หิวแล้วก็ได้เฮ็ดได้
เออ
สรุปเอามากินเอง
บุญ
บ่ได้มาฝากให้ ได้
จ้าย หิวพี่น้องกันเนาะเรากันเลย แซ่บที่เพิ่น บ่ได้กินแต่หึงนะ
มันหยา
เขียวยังดำหึ
มันหยา
อืม
หยาบแฮงบ่ หึ อืม
เอ้า
โอ้นี่ยังอยู่เนาะตอนน้องปูปลายังบ่ได้ไปใช้บ่
ปกรณ์บ่
บ่พอน้องปูปลาร้านี่ได้
เอ้า กลับมาอีกแล้วบ่
นี่
ใช้เบิ่งอะ
เห็นบ่บุญไทย
คุณสารวัตรบ่
บ่บุญพ่ออ้ายเจ้าหั่นแหละเนี่ย มาหากะลงนี่
อ๋อ
กลับมาหาไอ้เพชรอีกแล้วบ่นี่
แล้วบ่ไปเด้อแล้วบ่ซื้อเด้อ
คิดฮอดเมียเราอยู่เนาะ
นั่น เราบ่สิซื้อเราบ่ไปเพราะว่า จั่งใดลูกเมียเราก็เลย คิดฮอดเป็น เราก็คิดฮอดลูกเมียคือกัน ได้ซะเนาะ นั่นแหละเราว่าให้พอได้ซื้อขนมกิน บ่หลวงบ่หลายเด้
เจ้า
เนาะ
ทำเฮามีเฮาได้แล้วขอบใจ
ไป
โดย
ล่ะ ซื้อได้จักถุงหะ
ไป
บ่ได้โอ้2-3ถุงพุ่นน่ะ ต้มขนมเนาะ อืม
โอ้ยอิ่ม
อ๋อ <laughs> กินอิ่มดีเด้เนาะ จนหลังอะ คักๆดีอันนี้พี่น้องเอ้ยน้องเธอไหม นึกว่ามาผ่ากันลึกใช่กินจนอิ่ม ผมว่าน้องนี่จนใหญ่เนาะมาบัดนี้นี่บ่ดิ
อืม
ขี้หน่อยนึง โอ้
หมอน้อย ปวดหัวเลย สรุปจักเพิ่นเอามาให้ไผอยู่นี่
มากิน
บ่ได้เห็นว่าผักก็ดีเนาะ
บ่ได้มาฝากอ้ายจักดิ
บ่ไปซะ
ใส่ต่ำๆเลยล่ะเฮ็ด
เอายาวก็สิกินน้ำใหม่ก่อน
โยจะมาเนี่ยจะมาย่างจะมาอ้างเฮา
เออก็แม่นของเจ้าเจ้าเลยหิวบ่นี่ติล่ะ
จะหิวบัดนี้บ่คือว่ากินข้าวแล้วกินนี่ยังหิวอยู่
กินข้าวยังบ่แล้ว
อ๋อจะมาออกมาก่อนบ่
ไปไปไปเด้อเด้อมันค่ำเด้อเด้อ
คือมาไวแฮะ
เมื่ออาจจะไปซื้อพะหญ้าก่อน มาเชลุงสวรรค์พุ่นอีกไปจังนี่
ไปบ่
พอไปก็ไปมืดก็ไปยากเนี่ย
ไปก็ไปละไป
ไปไปล่ะไป
ไป ไปแล้วบ่ไปป้าก็ได้เถอะเลย
สบายด
สบายด
ไปี
ี
เอาบ่เงินนี่
เอามาดี ให้เราลดจัก300,000
ป้า300,000นะ
เอาไปย่างหลายแค่คนตัวนี้น้อยนี่ อย่าไปซื้อไปสั่งกระดกกระดก
กินแข่งเราเบียดดิ
เอา เอา ซื้อขนมกินได้นังเด้อ
นะ
อันนี้เด้ออ่ะฮะมา
ใจ
ขอบใจ
โอเคนะบ่
ขอบใจกันยกมือไหว้น้ำติลูก
ฮะ
ไปก่อน
ยกมือไหว้น้ำผู้ใหญ่คือเอาเครื่องให้
อะไร
ไปไหว้นะมันเป็นยกมือไหว้ขอบใจบอดีนะ
ขอบใจ
โดยบ่เป็นหยังล่ะ
เราหัวเยอะทุกวัน
เนาะ ต้องกิน
ว่าได้ไหนก็
มาโคกของเรา ก็ยังหัว พวกเราไว้พร้อม
กิน โดย เมื่อยดิ มาถ่ากินจนเบิด ไปแล้วบอดี
ป้าค่ำเลยปะ
เนาะ ปะปังเธอได้ลงสวรรค์ไปซะทางบอดีป่ะเนาะ
โอเคโอเคไปไป
เอาล่ะสบายดีเซฟซี่โดยไปก็ได้เลย
เอาไปไปเด้อนังเด้อ ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
จ้าจ้ากับจะละลายน้ำไหมนี่ อันนี้ให้ระเบ้าดีบ่นี่จะพอกินแล้วบ่
นั่นแหละ มันสุก
ฮะ
มันสุก
มันส้ม
เอาไปจุพ่อจะกิน เก็บไปกินเด้อ
เออตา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 
ใจ
ขนมบ่ ป้าซะมาบดีสบายดีเด้อบดีเด้
ไป้าสบายดี
อ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามน้องสมัยอีกมื้อนึงพี่น้องกันเนาะเจอกัน
ง่ายบ่โดยขอบใจขอบใจ
มื้อหน้าเนาะโดย